สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Figma ห้าสามศูนย์ Sohia F. Shirring ครับ
ภาวนาให้ได้พบเจอในสักวัน ผ่านวันพ้นเดือน หมดคืนข้ามปีคนคน
Figma Sohia F. Shirring ครับ
ทำให้ลมหาย
อันนี้จะเป็นได้ทั้งปืนทั้งหอกนะครับ
ใจใน
แล้วก็มีโล่
เมื่อไรจะได้เจอ
เป็น surfboard ได้ด้วย
เมื่อไรจะพบเธอคนเดียวคนนั้น
หูกระต่ายถอดได้ครับ
ต้องทำไงต้องเดินไปที่ใด และมันอีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ ที่คู่กับฉัน คนที่ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกันคนคนนั้น
Sohia F. Shirring
ยังสงสัย ว่ามีจริงใช่ไหม
โซเฟียยืนฮะ ยืน ยืนไม่ค่อยอยู่ ยืนฮะ ยืน อ่ะ ยืนตรงได้แล้วครับ
ต้องรออีกนานเท่าไรเพื่อจะเจอ
ตัวนี้ดึงออกได้นะครับ
ทำให้ลมหายใจ
ดึงออกแล้วหลังมันจะเปิดๆหน่อยนะ
ทุกๆวัน เมื่อไรจะได้เจอ เมื่อไรจะพบเธอคนเดียวคนนั้น ก็ไม่รู้ต้องทำไง ต้องเดินไปที่ใด และมันอีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ ให้ได้พบคนที่
ก้มหน้าฮะ
กับฉัน
ก้มหน้าใช้ได้นะเนี่ย
ส่งมาให้เรา
เงยหน้า
กัน คนคนนั้น
เงยหน้าไม่ค่อยได้ครับติดผมเพราะว่า ผมมันติดกับตรงคอเสื้อนะ กางแขน
ต้องทนทรมานอีกนานเท่าไร จึงจะพบใคร คนที่หัวใจ
กางแขนได้ค่อนข้างสูงนะ หมุน หมุนแขนฮะ
มันยังคงมืดมัว
ศอก
ทุกสิ่งรอบรอบ
ข้อมือ
ไม่เคยสดใส
อ๋อไบเซปไม่มีฮะอันนี้ไม่เหมือนจะหมุนไม่ได้นะ
การนี้รัก
หมุนข้อเอา
คงเป็นแค่ฝันแค่เพ้อ ไม่เคยจะได้เจอ
ก้มตัว
ไม่เคยจะพบเธอคนเดียว
เอนตัว
คนที่ฟ้า
เตะไปข้างหน้าฮะ
ให้เราได้รักกัน คนคนนั้น
เตะไปข้างหลัง
คงต้องรอ
ติดก้นนะ เตะไปข้างหลังไม่ค่อยได้ เข่า ข้อเท้าครับ ปลายเท้าไม่มีนะ ต้นขาหมุนได้ครับ
ได้แค่รอต่อ
กลางขา กลางขาได้เท่านี้
คอยทาง ครึ่งหนึ่งของใจจะเจอได้ที่ไหน
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา
ยังคงตาม
หลังเปิดแหลกลานเลย
เฝ้าภาวนา ให้ได้พบ
นั่งไขว่ห้างได้
สักวัน
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เสียบอยู่ข้างหลังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เป็นไอพ่น
คืนข้ามปี
อันนี้จะเป็นบอลจอยฮะ หมุน
ยังต้องรอ
แล้วก็ขยับ
นานเท่าไรเพื่อจะเจอใคร ทำให้ลม
อันนี้เป็นยางๆนะฮะ
มีความหมายในทุกๆ
อุปกรณ์ที่ได้มาเพิ่มเติม
จะได้
ทรงผมที่ใส่แว่นตาว่ายน้ำ ใบหน้าอีกสามใบนะฮะ หน้ายิ้ม อ้าปาก หน้าไม่ค่อยสบายใจ
ก็ไม่รู้
แล้วก็หน้ายิ้มฮะ
ต้องเดินไปที่
surfboard
และมันอีกนานเท่า
อันนี้เหมือนจะถอดได้
ที่จะต้องรอ ให้ได้พบคนที่คู่
หมุนได้
กับฉัน
เป็นบอลจอยแบบ
คนที่
ไม่ค่อยแน่นนะ
ส่งมาให้เราได้รัก กันคนคนนั้น จะพบได้อย่างไร
แกะออกได้ไหมวะ
นะ
อาวุธที่ได้มาเพิ่มเติมฮะ เหมือนปืนพ่นแอลกอฮอล์เลยอะ
ใส
สเปรย์แอลกอฮอล์
มีจริงใช่ไหมคนที่ฉันตามหา เท่าที่ผ่านมา
หอก
ตลอดเวลา
ถอดได้ด้วยฮะ
จะต้องช้ำไปหมดทั้งใจ
อ๋อ หมุนได้ด้วยนะ
ผ่านวันพ้นเดือน วันคืนข้าม
อ๋อ อันนี้ก็ถอดออกได้ครับ
นี้ยังต้องรออีก
เออ ถอดได้เป็นเสียงๆเลย
นานเท่าไรเพื่อจะเจอใคร ทำให้ลมหายใจ มีความหมายใน ทุกๆวัน เมื่อไรจะได้เจอ
อ่ะ นี่ไม่ได้ อันนี้เป็นข้อต่อครับ
เมื่อไรจะพบเธอคนเดียวคนนั้น
แล้วนี้ได้ไหม อันนี้ถอดได้ไหม ถอดได้ไหม
ก็ไม่รู้ต้องทำไง
อ๋อ
ต้องเดินไปที่ใด
ไอ้หลอดยาวนี่ถอดไม่ได้นะฮะ
และมันอีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ
งั้นต้องมีอันนี้ช่วย
ให้ได้พบคนที่คู่กับฉัน
เอาไม่ได้อีก เสียวเข้ามา ไม่มีรู
ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกันคนคนนั้น
นี่ก็จะเป็นหอก สเปียร์ เฮ้ย มันถอดได้ไหมเนี่ย
อยากจะรู้
อันนี้ก็ถอดได้ฮะ
ต้องทนทรมานอีกนานเท่าไร จึงจะพบใคร
ประกอบเข้า เพื่อ
หัวใจของฉันตาม
<laughs> ไม่ใช่ละ
มันยังคงมืดมัว ทุกสิ่งรอบรอบตัวไม่เคยสดใส
นี่พอประกอบกับตัวนี้ก็จะเป็น เออปืน อันนี้ก็
ก็ไม่รู
เอ้า ดึงไม่ได้เฮ้ย ดึง้ได้เออฮะ
ว่าทำไม การมีรักเหมือนใคร คงเป็นแค่ฝัน
อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ ข้อให้มันยาวขึ้น
ไม่เคยจะได้เจอ
อีกสามข้อ
ไม่เคยจะพบเธอคนเดียวคนนั้น
พร้อมกับอันนี้อะไรเนี่ยเอออันนี้อะไรเนี่ย ส้นเกือกครับ
คนที่ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกัน
เสียบเข้าไป
คนนั้น
แล้วก็อันนี้ ปักเข้าไป
คงต้องรอต่อไป นะ
อ่า มีถุง figma ฮะ ถุงมาตรฐานของเขา
ได้แค่รอต่อไป คอยทางครึ่งหนึ่งของใจจะเจอได้ที่ไหน ยังคงตามหา
มือที่ได้มาเพิ่มฮะ
เฝ้าภาวนา ให้ได้พบเจอในสักวัน
อันนี้ <laughs> นิ้วหัก
วันพ้นเดือน หมดคืนข้ามปีคน
นอกจากนี้ยังมีมือ้
นี ยังต้องรออีกนานเท่าไรเพื่อจะเจอใคร
เสริมด้วยนะฮะ
ทำให้ลมหายใจ มีความหมายใน ทุกๆวัน
อันนี้น่าจะเป็นมือเออ
เมื่อไรจะได้เจอ
ประคองปืนครับ มือชูสองนิ้ว
เมื่อไรจะพบเธอคนเดียวคนนั้น
แล้วก็มือกำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ไม่รู้ต้องทำไง ต้องเดินไปที่ใด
คล้ายๆกันนะ
และมัน
เหมือนกันไหม
อีกนานเท่า
โอเค อันนี้สองอันนี้เหมือนกันนะครับ
ที่จะต้องรอ ให้ได้พบคน ที่คู่กับฉัน คนที่ฟ้า
วิธีเปลี่ยนใบหน้านะฮะดึงผมหน้าออกก่อน
ส่งมา ให้เราได้รักกัน
อันนี้ค่อนข้างที่จะหลวมนะของผมเนี่ย
คนคนนั้น จะพบได้อย่า
ใบหน้ายิ้ม
งไร
แล้วก็เปลี่ยนทรงผมไปเลย ใส่แว่น ยิ้มใส่แว่น เออ น่าจะมีวิธีปิด แบบที่ไม่ต้องใส่ไอ้หูกระต่ายด้วยเนาะ เหมือนมันต้องดึง ดึงออกด้านข้าง เออ อย่างงัดนะฮะ
ยังสงสัย
อย่างงัดนะ <laughs> ดึงออกด้านข้างนะครับ
ใช่ไหมคนที่ฉันตามหา
อืม ก็จะได้ประมาณนี้
ที่ผ่านมา
อ๋อ นี่ดึงออกไม่ได้ด้วยเนาะ
ตลอดเวลา
ฟิกครับ ฟิก ฟิกเลย
ช้ำไป
หูกระต่ายเนี่ย
หมด
เอาออกจากไอ้ตัวทองทองนี่ไม่ได้
ใจ
วิธีเปลี่ยนมือ
พ้นเดือน หมดคืนข้ามปีคนคนนี้ยังต้องรออีกนานเท่าไรเพื่อจะเจอ
คือตรงนี้ฮะ มันจะมีร่อง
ใคร
สองจุดเนี่ย
ทำให้ลมหายใจ
น่าจะเอาประกอบกับไอ้รูตรงเนี้ย
มีความหมายใน ทุกๆวัน เมื่อไรจะได้เจอ
แต่ข้างนี้ไม่มีนะฮะ ข้างนี้ไม่มี มีแต่ข้างนี้
เมื่อไรจะพบเธอ
เออ อันนี้ดูเป็นเหลี่ยมๆ
คนเดียวคนนั้น
น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ
ก็ไม่รู้ต้องทำไง ต้องเดินไปที่ใด และมันอีกนานเท่าไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าจริงๆผมเข้าใจผิด
ที่จะต้องรอ ให้ได้พบคนที่คู่กับฉัน คนที่ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกัน
ใช้ไอ้ตัวเนี้ยต่อกันอะ
อยากจะรู้
กำไลอันนี้เหมือนเหมือนหมุนได้นะ
ต้องทนทรมาน
แต่ด้านนี้มันฟิกนะฮะ
นานเท่า ไร จึงจะพบใคร
แต่ด้านนี้เหมือนกำไลหมุนได้
คนที่หัวใจ
เออ นี่นี่นี่หมุนได้
ของฉันตามหา มันยังคงมืดมัว ทุกสิ่งรอบรอบตัวไม่เคยสดใส ก็ไม่รู้ว่าทำไม
นี่ก็ต่อกับหอก
การมีรักเหมือนใคร คงเป็นแค่ฝันแค่เพ้อไม่เคยจะได้เจอ
หรือไม่ก็
ไม่เคยจะพบเธอคนเดียวคนนั้น
เออ
คนที่ฟ้า
อันนี้เอามาเล่นด้วยได้ไหม
ส่งมาให้เรา
เอ้ย ถอดได้ ถอดได้
ได้รักกัน คนคนนั้น คงต้องรอต่อ
เอา
ไป
อ๋อ อันนี้มันรูใหญ่กว่าครับ
นะ
ถ้าประกอบได้ก็จะสวยอยู่นะเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ก็เข้ากันไม่ได้ ประกอบด้วยนี่ผมว่ามันรก ดูรกๆไปอ่ะ มันยาวๆยังไงไม่รู้
ได้แค่รอต่อ
แต่มันเป็นตัวจบตัวเดียวเลยนะ อันนี้นี่
ไป
อันอื่นมันก็จะแบบ มีไอ้นี่โผล่ๆก้นมาหน่อย
คอยทาง หนึ่งของใจจะเจอได้ที่ไหน
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Sohia F.
ยังคงตาม
Shirring ครับ เปโกลิน Perfect Cell ยูกิโอ
ภาวนา
ซอนโกคูซูเปอร์ไซย่าสี่ เวจิต้าซูเปอร์ไซย่าสี่
เจอ
แลนน่า แองจี้ ฮาร์ลีควิน แบทแมน
วันพ้นเดือน
โมนา ฮัก ซอนโกฮัง
คืน
คาเมนไรเดอร์ซีโร่วัน
คนคนนี้ยังต้องรออีก
ไคบะเซโตะ อิสึ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม
นานเท่า ไรเพื่อจะ
สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 